ผม
อะไรอันตรายที่สุดช่วงล่างถ้าตรวจเจอควรต้องทำเลย ตั้งแต่มีเครื่องตัวนี้
อืม อ่า
มันช่วยยังไงบ้าง อะไรควรเปลี่ยนเขาเรียกว่าแท้เลย และอะไรสามารถใช้มือสองได้ สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับพบกับผมเอกโสทัศน์ครับมิตรรักแฟนเพลงและเลงคีย์บอร์ดทุกท่านฮะวันนี้ครับจะเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับเรอาครับวันนี้ผมอยากจะแนะนำร้านร้านหนึ่งที่มีคนรู้จักเยอะแล้วก็มีรถเข้ามาทำเยอะมากนะฮะในย่านของร่มเกล้านั่นเองนั่นคือ TOD สาขาร่มเกล้านะครับวันนี้ผมอยู่กับช่างทางที่นี่แล้วนะฮะเดี๋ยวทำความรู้จักกับพี่เขาก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อย
ครับผมก็ช่างก้านะครับในนามที่รู้จักกันของ
ครับ
TOD ร่มเกล้านะครับผม
ช่างกล้า
ใช่ครับผม
ช่างกล้าเจ้าของรถคันฟ้า
ใช่ครับผม
นี่โอ้โหทางก็เต็มเลยนี่ฮะรถช่างกล้านี่เองนี่รถสายประกวด
<laughs> ครับ ครับผมสายประกวดครับผม
สวยงามมาก
สวยงามนี่แอบซิ่งนิดๆครับผม
มีซิ่งด้วยนะจริงๆผมเคยเจอช่างกล้ามานานละตั้งแต่ที่บ้านฉางวะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับผม
แถวระยอง
ใช่ครับ
นะแล้วตอนนี้อยู่ช่างกล้ามาอยู่ที่นี่
ใช่ครับผม
นะก็ดูแลสาขานี้โดยตรงเลย
โดยตรงเลยครับผม
นะครับผมเป็นไงบ้างสำหรับสาขานี้
สาขานี้ก็ส่วนมากก็ ถือว่ารถ ในเชิงพาณิชย์จะเยอะแล้วก็เป็นรถบ้านๆจะเยอะไม่เหมือนกับที่ระยองระยองออกจะออกแนวซิ่งๆหน่อย
รถซิ่งเยอะรถซิ่งเยอะและที่นี่ครับท่านผู้ชมสำนักนี้สาขานี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสาขาที่ขายเรอาค่อนข้างที่จะดีเลย
ใช่ครับผม
สั่งบ่อยมากกับทางช่างกล้านะ
อ่าใช่ครับ
ทาง TOD ร่มเกล้า
ครับ
นะครับผมคือมีเคล็ดลับยังไงฮะทำให้กับรถมาทำกับเราเยอะมากไว้วางใจเรายังไง
อืม ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่นนะครับอย่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเราไปปุ๊บเนี่ยเราก็มีตรวจเช็คพวกช่วงล่าง
อ่าฮะ
พวกจุดต่างๆใช่ครับ
นี่เหรอตรวจเช็คช่วงล่าง simulator
ใช่ครับผมนี่เป็น simulator ด้วย
มี simulator ด้วยนะ simulator ตัวนี้คือ หน้าจอดิจิตอลเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับตรวจเช็คช่วงล่างให้ฟรีเหรอ
ฟรีครับผม
แค่ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับให้มาถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราตรวจเช็คให้ฟรีเลย
อุ้ย โอ
แล้วก็
้
หลังจากตรวจเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการเสนอราคาลูกค้า
อ่าฮะ จะทำหรือไม่ทำก็ได้
จะทำไม่ทำก็ได้เราไม่ได้บังคับลูกค้าทำ
แต่เรียกมาดู
เรียกมาดูก่อนว่าตรงนี้เสียจุดนี้เสีย
ครับ
มีการประเมินราคาให้ ลูกค้าจะทำสะดวกทำที่เราก็ได้หรือยังไม่ทำสะดวกศูนย์บริการประจำของตัวเองก็ได้
ครับ ก็แล้วแต่
แล้วแต่ลูกค้าเลย
ตั้งแต่มีเครื่องตัวนี้ มันช่วยยังไงบ้าง
มันก็หนึ่งตรงจุดสองจบปัญหาได้ไวขึ้นคือไม่ต้องการวิเคราะห์ปัญหาคือเราจะเร็วขึ้นไม่ต้องไปสันนิษฐานว่าเฮ้ยต้องได้จุดนั้นต่อจุดนี้ต่ออันนี้อาจจะตรงจุดเยอะ
ครับ อ่าฮะ ก็คือมันสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้าง
หนึ่งคือการ ลูกหมากต่างๆเลยชุดลูกหมากต่างๆบูท
ลูกหมาก บูทปีกนก
แหลกพวงมาลัยพวกคันชักคันส่งคันขับอันเนี้ย
อ๋อมันบอกได้หมด
บอกได้หมดเลย แต่อันนี้ต้องอาศัยเทคนิคช่างด้วยนะครับ
เทคนิคช่าง
ว่า
ไม่ใช่ว่าอยู่
เสียง มันมาจากไหน
อ๋อ
อุปกรณ์ตัวไหนมันจะพังอันเนี้ยมันก็ประกอบกับเทคนิคช่างด้วย
แต่คือเวลาเราขึ้นมันจะลั่นมาเลยนะ
ใช่ครับผม
เสียงมันจะออกมาโดย
คือมันเหมือนกับเราจำลองการขับขี่ของเราเลย
แต่มันจะไม่มีเสียงท่อกลบไม่มีเสียงเครื่องยนต์กลบ
การตกหลุม ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อย่างแหลกพวงมาลัยเงี้ย
ครับ
ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะ อย่างเงี้ยมันก็จะยืดอายุการใช้งานได้นานๆ
rack พวงมาลัยคืออย่างเงี้ยพวงมาลัย power มันจะใช้น้ำมัน
ใช่ใช่ใช่
power
ใช่ครับใช่
มันก็ยืดการระยะการใช้งานไป
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวเครื่องยนต์
อ่า
คุณต้องเลอาครับ
ใช่แล้วตรง่นี้อ่าอ่า
นี ต้องเลอาฮะ มีทั้ง15 40และ10 30 นะครับผมอย่างที่บอกฮะถ้าคุณใช้งานหนัก
ใช่ครับ อ่าก็เป็น 15 40ไปเลย
15 40 แต่ถ้าเกิดเราใช้งานปกติทั่วไป
ใช่
10 30 ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลือกเลยปกติเปลี่ยนถ่ายกันอยู่เท่าไหร่ฮะสำหรับเรอา
ตัวนี้ก็ได้ใช่ อ่า ใช่ครับผม ตัวนี้อยู่2,000กว่าบาท
2,000 กว่าบาท
อ่า
แล้วอยู่
อ่า
มันอยู่ในช่วงโปรของที่ร้านด้วยว่าจะจัดอะไร
ใช่ใช่ครับบางทีจัดโปรมาแถมกองแถมอะไรก็อยู่ที่โปรของทางร้านนะ
ให้ความรู้นิดนึงระหว่างเลขหน้านะครับความหนึ่งไม่ได้อยู่ที่เลขหน้านะฮะ
ครับ อ่า
เลขหน้านี่คือความใสบางกับการทนอุณหภูมิความติดลบนะฮะคือทนอุณหภูมิความเย็นซึ่ง เขาเรียกว่าทนค่าติดลบ
อ่า
นะฮะแล้วก็การแทรกมวลสารต่างๆเข้าไปตาม clearance ยิ่งเบอร์ต่ำมันก็เข้าไว นะเบอร์ศูนย์เนี้ยมันเหมาะกับรถใหม่จริงเพราะว่า
ครับ
clearance อาจจะยังชิดอยู่
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่า เป็นรถที่ใช้งานไปแล้วเบื้องต้นก็ใช้เบอร์10 30ก็ได้หรือเบอร์5ก็ได้หรือถ้าเป็นรถ modify หน่อยจะไป15ก็ได้แล้วแต่นะฮะ
ใช่ใช่
ส่วนเลขหลังเนี่ย นะฮะมันมีความเนิด
ครับ
จะทำงานหลัง100 องศาไปแล้วไอ้เลขหน้าทำงานก่อน100อ่ะว่าง่ายๆนะครับผมอ่ะแล้วแต่ที่คุณเลือกเอาแล้วกันบางทีไปเข้าใจกันผิดๆว่าเลขหน้าเยอะต้องหนืดเลยอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า ใช่ <laughs> เออ
มันไม่ใช่นะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ก็ให้ความรู้กันไว้นิดหนึ่งไอการขึ้น simulator อย่างนี้กี่บาทเนี่ย
ถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าไม่มีโปรโมชั่นหรือว่าจากไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราอย่างเงี้ยมันจะต้องมี
ถ้าไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ไหมเช็คเลย
อ่า ต้องมีขั้นต่ำประมาณ500 บาท อ่า
500ก็ดูเครื่องเขาดิโอ้โห
ครับผม
แพงนะ
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
เครื่องแพงนะครับเครื่องแพงนะเพราะฉะนั้นไอ้
อ่าอ่า ครับ
500 บาทอะผมเชื่อได้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาซื้อเครื่องมาเอาเงินแค่500
ใช่ครับ
บาทหรอกเขามา service มากกว่า
ใช่ถูกต้อง อ่ามันสวิตมากกว่า
ถูกไหม
ครับผม
ดีว่ะและถ้าเกิดว่าอัตราการเปลี่ยน ลูกบงลูกหมากคันชักคันส่งนี้มันมีราคามาตรฐานไหม
มีราคามาตรฐานครับแล้วก็มีชิ้นงานเขาเรียกชิ้นงาน ทดแทน กับงาน
ก็คือเทียบ
งานเทียบทดแทน
งานเทียบ
แล้วก็งานแท้ศูนย์
งานแท้เบิก
แท้เบิก
อะไรควรเปลี่ยนเขาเรียกว่าแท้เลยและอะไรสามารถใช้มือสองได้ อย่างนี้ดีกว่าแนะนำจากช่างกล้าดีกว่า
อ่า ถ้าแท้เลยพวกลูกหมากผมแนะนำเป็นแท้เลย
อ๋อ
เพราะหนึ่งการสึกหรอของลูกหมากเนาะมันมีการเสียดสีข้างในจระบีมันแห้งถ้าเราจะไปอัด หรือว่าอัดจระบีเข้าไปให้มันแน่นเพื่อ การซ่อมอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีก็แนะนำเป็นเบิกแท้มันจะได้อยู่ได้นานๆ
ครับ ลูกหมากควรแท้
อ่า ใช่ครับ
แล้วแหลกล่ะ แหลกนี่ต้องเบิกใหม่ไหมต้องแท้หรือว่ามือสองได้
อ่า ถ้า rack นี่คือถ้า rack ยกเส้นอ่ะผมจะแนะนำเป็นงานเทียบก็ได้
งานกลางงานเทียบ
ใช่งานก็ได้เพราะว่าราคาของงานแท้มือมันสูง สูงจริงมันต้องมีหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลาย
และถ้าเกิดว่าเป็นแท้เชียงกงอ่ะ
ๆถ้าแท้เชียงกงก็มีเกือบๆกับงานเทียบก็ราคาจะถูกกว่างานเทียบนิดนึงประมาณนี้
อ๋อ ถ้างั้นก็ไปของใหม่ดีกว่า
ใช่มันจะมี
งานเทียบเป็นของใหม่แต่ไม่แท้
อ่าประมาณนั้นใช่ใช่
เป็นของเทียบ มันใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกันจะได้เหมือนกันอยู่ที่เราดูแลด้วยผม
อะไรอันตรายที่สุดช่วงล่างถ้าตรวจเจอควรต้องทำเลย
เป็นพวกผ้าเบรกกับลูกปืนล้ออันนี้สำคัญเลย
ลูกปืนล้อ
ใช่
อาการที่ผมเคยเจอลูกปืนล้อไหม้อ่ะมันกด
ถูกต้อง
แบบโอ้โหแบบอลังการมากแบบเบียดแบบ
แล้วก็อันตรายมาก
แล้วควันขึ้นกบไปเลยอ่ะ อันนี้คือแล้วเราจะเช็คยังไงอะ
<laughs>
simulator เช็คได้ไหม
เช็คได้ครับผม
หรอรู้เลยว่าลูกปืนล้อเหรอ
อย่างนี้มันอย่างล้อมันขยับปุ๊บเนี่ยถ้าล้อมันดิ้นผิดปกติ
อ๋อ
เป็นที่ลูกปืนล้อ
ลูกปืนล้อควรเปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
นะครับเป็นลูกปืนล้อควรเปลี่ยนเลย
ควรเปลี่ยนเลยหรือว่า service ก่อนตามระยะ
service ยังไงอะ
คือมันจะมีระยะของมันคืออย่างลูกปืนล้อยกตัวอย่างก็150,000 กิโลควรจะรุ่นที่อาจจะระบีได้ก็อาจจะระบีเปลี่ยนถ่ายจระบี รุ่นที่ไม่มีจระบีเปลี่ยนคือลูกปืนสำเร็จก็ควรจะเปลี่ยนตามระยะ
อีกหนึ่งคำถามมา
อ่า อ่า
มันจะต้องกลับยางไหมสำหรับยางใหม่เอาตรงๆเลย
อ่
จำเป็นไหม
มันก็จำเป็นนะครับ สลับยาง
จำเป็นเหรอ ก็คือสลับยางเงี้ยเหรออ๋อทุกกิโลอ่ะ
แต่ ทุก10,000 กิโลก็ได้หรือ20,000 กิโลก็ได้ถ้าสะดวกอยู่ที่ลูกค้าสะดวก
แล้วกูใช้มากี่โลแล้วเนี่ย
<laughs> ถ้าเอาจริงๆก็20,000 โลก็ได้20,000โลกลับที
กลับเพราะอะไรฮะกลับแบบไหนด้วยก่อนบอกถามช่างก้าก่อน
กลับ ครับ
กลับแบบเอานอกออกมาในหรือว่ากลับหน้าไปไว้หลัง
อันดับแรกคือหนึ่งดูลายดอกยางก่อนลองดูดอกยางว่าเรามันสามารถเอานอกไว้ในได้ไหม
อ๋อ ครับ
เอาซ้ายไปไว้ขวาได้ไหมอย่างนี้ต้องดูดอกยางก่อน
คือมัน
อ่า
ศูนย์เราตั้งมาแล้วมันไม่ตรงไง เลยต้องกลับหรือไง
มันอยู่ที่รถการปรับแต่งรถด้วยหนึ่งถือว่ารถเดิมๆที่ว่ามัน
โอ้
อย่างล้อหน้ามันจะกินข้างในไหมเราจะเจอเพราะบางทีมุมเลี้ยวของเรา
ครับ อ๋อ
ขับไปเลี้ยวปุ๊บมันอาจจะ กินตรงนี้เราก็ดูว่ามันใช้ได้สองทางไหม
ครับ
เอานอกไว้ในได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องสลับ หน้าหลัง
ไปไว้หลังเลย
ใช่ครับประมาณนี้
อ๋อ
ก็ต้องดู ดอกยางมันก่อน
สรุปก็คือสั้นๆง่ายๆคือถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนยางมาใหม่หรือออกรถป้ายแดงมาทุก
อ่า
10,000 กิโลควรสลับยางนะ
ครับผม
ถ้าไม่สลับเนี่ยคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่ามันกินไปแถบหนึ่ง
ใช่ใช่
จะกินในหรือกินนอกนั้นก็
อยู่ที่
ถ้ากินแปลกๆมันก็ต้องมาเช็คช่วงล่าง
ใช่ครับผม
นะครับผมโอเคนะเก็ตนะสำหรับเรื่องนี้ก็คือเป็นพอสังเขปแต่ถ้าอยากรู้อะไร
อ่า
คุณมาหาพี่เขาดีกว่า
ได้ครับ
นะฮะใน อยู่ที่ TOD ร่มเกล้า
เก้าครับผม
ร่มเกล้านั่นเองมาได้เลยนะครับมาใช้บริการกันเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างหมายถึงว่าใน1สัปดาห์
ผม เปิดทุกวันเลยครับผม
อ๋อทุกวันไม่มีวันหยุด
เปิดทุกวันครับผมไม่มีวันหยุด
นะฮะแล้วปีใหม่นี่ก็หยุดไหมหรือไม่หยุดเลย
ปีใหม่นี้น่าจะดันถึง
30 เลย
ใช่ครับ
อ่ะก่อนจะจากกันไปวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมสำหรับเรอาหรือว่าเป็นทาง TOD ร่มเกล้ามีโปรโมชั่นพิเศษในคลิปนี้ไหมครับ
อ่ะโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่มาถ่ายน้ำมันเครื่องเรอาอย่างเงี้ย
ครับ
ผมจะขึ้นเช็ค
simulator ฟรีอยู่แล้ว
ฟรีให้เลย
แล้วไงต่อ
แล้วก็มีตรวจเช็คช่วงล่างทุกอย่างเหมือนกัน
มันมีกี่รายการนะที่คุณเช็ค
ประมาณ 70 กว่ารายการ
โอ้70 รายการอะไรบ้างวะ
ทุกจุดเลย
เออเยอะ
70 กว่ารายการ 250 จุดอะไรพวกเนี้ย
250 จุด
ใช่ครับ
โอ้ย
เล็กๆน้อย
อันนี้มันเยอะกว่าศูนย์อีกมั้งนี่
ๆน่าจะเยอะกว่า
เยอะกว่านะ เยอะกว่าศูนย์อีกนะ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้บอกศูนย์ไม่ดีนะ แต่เขาต้องทำให้มีความต่างไม่งั้นคนไปเข้าศูนย์หมด
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
เขาต้องมีกิมมิคในการขายของเขาเขามีความต่างคือเช็คแม่งเลย70อะไรนะ200 จุด
250
เอาวะตรงไหนบ้างคุณอยากรู้คุณเข้ามาใช้บริการฮะ
จุด ได้ครับ
เอาละครับเพื่อนๆทางบ้านถ้าสนใจมาใช้บริการเขาติดต่อได้ยังไงที่อยู่ตรงไหนไหนบอกเพื่อนหน่อย
จะอยู่ที่เส้นนี้เขาเรียกว่าถนนร่มเกล้ามินบุรีนะครับผม
ร่มเกล้า
เขตมินบุรีลาดกระบังร่มเกล้ามาที่นี่ได้เลย
ใกล้ๆมหาลัย
ใช่ครับ
ใกล้มอเกษม
ครับผม
มาได้เลยติดต่อ
อยู่ระหว่างซอย 7 กับซอย9
อ่าฮะ
สังเกตง่ายๆเลย
ครับผมแล้วก็เบอร์โทร
บนโทรศัพท์ติดต่อโดยตรงก็ 093 772 1000 ครับผม
มีเพจร้าน Facebook ร้านไหมฮะ
มีครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นให้น้องฮะนะ
ขึ้นไปจัดไปพี่ก็หน่อย
ครับผม
นะฮะ TOD สาขาร่มเกล้า
ครับ ครับ
ใช้บริการเลอามาได้เลยที่นี่ขึ้น simulator ฟรีมูลค่า 500 บาทคุณจะได้รู้ว่าช่วงล่างคุณเป็นอะไร
ใช่ใช่ครับ
อีกนิดนึงก่อนจะจากกันไป รถสไตล์เตี้ยๆอย่างเงี้ยถุงลมเอ่ยอะไรเอ่ยขึ้นได้ไหมไอ้เครื่อง simulator เนี่ย
ถุงลมจะขึ้นได้แต่ว่ามันดูไม่ครบทุกจุด
อ๋อ
อาจจะเรื่องโช้คอาจจะดูไม่ได้ แต่ว่าการใช้ใช้ดูได้อยู่
โช้คจะดูไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นระบบถุงลมเนาะ
มันไม่ได้ยินอยู่แล้วล่ะมันเป็นยาง
ไม่เหมือนคนสปริง
แต่ก็คือรถซิ่งทั่วไปก็ขึ้นได้อยู่แล้ว
ได้ครับได้
นะครับมาใช้บริการดูที่นี่ก็ทำอะไรบ้างไม่รู้
ที่นี่ก็มีตั้งแต่ไส้กระเบิดน้ำมันเครื่องช่วงล่างระบบเบรกอะไรทุกอย่างกับทุกอย่างครับ
service ทั้งหมด
service ทั้งหมดครับผม
B-Quik ย่อยๆ หรืออาจจะแบบเยอะกว่าด้วยซ้ำ
ใช่
อะไรประมาณนี้นะครับฝากด้วยครับกับ
ครับผม
TOD สาขาร่มเกล้าขอบพระคุณมากครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ